สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะฮะ มาบ้านกระเทียมนะครับตำบลกระเทียม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ เป็นครั้งแรกที่มานะครับผม ไม่เคยมาเพิ่งมานะครับ วันนี้ก็มาติดตามนะครับงาน บุญศาสตร์สวยนะครับ วันนี้ภายในวัดนะก็มีหนัง มาสมโภชคืนนี้นะครับ เป็นหน่วยของนันทวันภาพยนตร์นะ เริ่มที่จะ น่าจะเกือบจะลองเสียงแล้วนะครับ นี่รถนันทวัน นี่มานันทวันนะฮะ โอ เอฟ ซี เยอะมากเลย อู้ เอฟ ซี มาคอยฟังเยอะมากเลยลูก เยอะจริงๆน่าจะเริ่มลองซาวลองเสียงแล้ว เดินมาได้ยินตุ๊บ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 
อ่านะครับรางวัลสุดท้ายติดมือนะครับเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ อ่า ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับยี่สิบบาท
โอ้ ดังดีตุ๊บตุ๊บ เอฟ ซี คอยฟังเสียงอะ โอ้โหจอ ก็สวย อยู่บ้านกระเทียมนะ
เอ่อคุณครูครับคุณครูครับ
พี่หวาน กำลังเช็คสาย ในระบบนันทวันภาพยนตร์ ดี ห้าเก้า นะครับ ฟังทางนี้ทางทางโน้นนะครับที่ได้ยินเสียงก็เป็นสอยดาว
วันนี้ผู้ช่วยจะพาแม่บ้านมาเอาที่นอน มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาหนึ่งและที่นอนไม่พอนะครับ
เพื่อน
วันนี้ต้องเอาที่นอนให้ได้นะครับ
ดังครับดัง นานๆฟังทีก็ดังมากเลยนะดังดี ประมาณนี้ครับขอบคุณนะ ครับผมครับ